นายพรานสิหมานอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
บอกบ่ถือ
แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วสิหมาน
คันบ้านแหแตกก็ได้
<laughs> เอาลองเบิ่งกันนะครับผม ฟุกเพื่อหมานกันโอเคตามนั้น ไปเรื่อยๆ เออให้เพิ่นห่างแหกันจอบไปเข้าโอ้มันบอลอยู่ตัวนั้นนี่เด้
นี่มึงของแท้ตัวนั้น
แม่ง โอ้บอลบอลบอล
ใส่บอลเลยเพียงนั้น
ไปไปซะนะ เอาวานเลย
ใส่บ่ต่อ เออต่อต่อต่อแน่นอน
นี่ละ โอ้คืออยู่ <laughs> วันที่นี่ ก็แตกคักแตกแน่เลยนี่ไปครับผมเลยครับหากิน
เออนั่น
นั่นนั่น
แหบ่วะ
ฮะ
นั่นนั่นนั่นดินั่นดินั่นดิ
นั่นนั่น
ตุ้มตีนตุ้มตีน
อีลีบ่อยู่ดิ
ตุ้มตีนตุ้มตีน
โอ้หางกันแล้วโอ้ อีหลีพี่น้องโอ้ บัตรเห็ดเหรียญเนาะโอ้
ไหนวะ
เลยครับ ป่าพิษป่าตาบอดมากมาเลยโค เฮ้ย โอ้ มือหมันเดี๋ยวว่าแม่นขี่ขี่ด้วยดิ